สวัสดีครับ บุรีจันทบุรีครับผมวันนี้ หลังจากที่ได้อัพ คลิป นะครับ อัพโหลด test บูมเมอแรง hook งานไม้นะครับผมวงบินสวยงามนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ วันนี้ก็จะมา แบ่งปันหรือมา บอกเทคนิค รายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ในการ เลือก วัสดุ หรือเลือกไม้มาทำนะครับผมนะครับ อันนี้คือตัวที่ ทำสำเร็จแล้วนะ วงบินสวยงามนะครับผม ส่วน เป็นรูปทรงเดียวกันนะ ส่วนอีกสามตัวนะครับผม นะครับ เกือบ เกือบสำเร็จนะ วงบินเกือบดี นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งตัว ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นงานไม้ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับเป็นงานพลาสติก พี วี ซี พลาสวูดนะครับผม ค่าความหนาแน่นก็ ไม่ไม่มากเท่าไหร่ ไม่เหมือน พี วี ซี พลาสวูดสีขาว นะครับ ตัวนี้ ค่าความหนาแน่นจะสูงกว่า บินดีกว่านะครับผม ก็ เอางานไม้ก่อนแล้วกันนะครับ รูปทรงเดียวกัน นะครับ ความหนา ความหนาต่างกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ ที่ทำแล้ววงบินสวยที่สุดก็เอาไว้ล่างนะครับ ความหนาต่อไปอยู่ตัวที่สองตัวที่สามนะครับผม มาดูความหนากันนะครับ เห็นความหนาไหมครับ ตัวล่างจะมีความหนาค่อนข้างบางนะ ประมาณสี่มิล ตัวกลางก็จะอยู่ประมาณหกมิลนะครับ ส่วนตัวบนสุดนี่ก็ประมาณแปดมิล นะครับผม วัสดุที่หรือความหนาของไม้อัดที่เอามาทำ นะครับ ทรง hook นะครับ ที่เหมาะสมนะ ก็จะอยู่แค่ประมาณ สี่มิลนะครับผม สี่มิล ส่วนหกมิล ก็ พอได้ แต่วงบินจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม ลองแก้ไขขัดแก้ไขค่อนข้างเยอะ ส่วนแปดมิลที่ผมลองเอามาลองทำดูนะครับผม ครับ แปดมิลนี่ก็คือเอาไม้สี่มิล สอง สองชิ้นมาประกบกันทากาว ลองทำดู ตัวนี้ดิ่งพระสุธาเลยไม่ work ถือว่ามวล ไม้หนักไป สร้างแรงยกช่วยอะไรแล้วก็ไม่ไม่ไม่เพียงพอนะครับ ส่วนตัวที่ <coughs> บินกลับมาค่อนข้างสวยเหมือนกันแต่ แต่ก็ยังไม่ไม่ดีเท่าไหร่ก็คืองาน พี วี ซี พลาสวูดตัวนี้ครับผม นะครับ สังเกตรอยขัดนะครับ จะขัด เหมือนกันคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ทุกตัว แตกต่างกันที่ ความหนา <coughs> ความหนาครับ อันนี้ความหนาสี่มิลจะขัดไม่ต้องเยอะมาก เห็นไหมครับ ขัดน้อยๆ แค่นี้ก็กลับแล้ว วงบินสวยงามด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ขัดลึกเข้ามาเพื่อสร้างแรงยก นะครับ ตัวนี้ขัดขนาดนี้แล้ว ยังไม่กลับเลย นะครับ วันนี้ก็จะมาพูด มาบอกเกี่ยวกับ วัสดุที่ใช้ทำบูมเมอแรงนะครับ งานไม้ สำคัญนะครับ เรื่องความหนา เพราะว่าบางทีบางแบบ หรือบางตัว มันไม่เหมาะ ไม่แมทกับ ความหนาของไม้ในแต่ละแบบนะครับผม ครับ ซึ่งถ้าเป็นสองขาดั้งเดิมเนี่ย อืม สี่มิลผมว่ามันบางไป สักหกมิลกำลังสวยนะครับผม อันนี้เป็นเป็น hook จริงๆนะ hook แบบ hook สวยงามเลยดู curve curve ฝั่งนี้ นะครับ การขัดก็ basic ที่เคย แจ้งแจ้งไปนะครับ ขัด นะครับ ให้ slope ช่วงนี้ให้รับกับช่วงนี้ นะครับ ซึ่ง <coughs> ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นงาน hook แบบสองขา balance ที่ผมเคยทำนะ hook สองขามันจะ balance กันนะครับ ซึ่งมันจะทำง่ายกว่า ง่ายกว่าตรง hook ที่ ที่ ทรงสองขาจะไม่เหมือนกัน นะครับ แต่วงบินมันจะสวยกว่า นะครับ <coughs> วันนี้ก็มาประมาณนี้ครับ มาแจ้งแจ้งมา บอกบอกเพื่อนๆที่สนใจในการทำบูมเมอแรงนะครับ ว่าไม้ กับน้ำหนักของไม้มีผลต่อการทำ บูมเมอแรงครับผม ลองฝึกลองทำกันดูได้ครับ วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ บูมเมอแรงจันทบุรีนะครับผม สวัสดีครับ